สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง marty hong Channel นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามากด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ มาเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ดีๆให้กันนะ ขอบคุณมากๆนะคะ วันนี้เนี่ย หงก็จะมาดูดวง Pick a Card นะคะ ว่าสถานการณ์นะคะ หลังจากที่เรากำลังจะคลาย Lockdown หรือเปิดประเทศเนี่ยนะคะ ใครที่กำลังจะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณ หรือใครที่กำลังจะกลับเข้ามาติดต่อคุณนะคะ หรือว่ามีความสัมพันธ์กับคุณนะ เราก็จะไปหาคำตอบกันนะคะ มีให้เลือกสามกองด้วยกัน กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สาม นะคะ เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด นะคะ แล้วเดี๋ยว หงจะเริ่มจากกองแรกเลย ถ้าใครที่ต้องการเวลามากกว่านั้น ก็สามารถ pause pause วิดีโอไว้ได้นะคะ โอเค นะคะ ก็ขอเริ่มที่กองแรกก่อนเลยนะคะ ขอเริ่มที่กองนี้ก่อนนะว่า ใครนะคะที่กำลังจะกลับเข้ามาหาคุณนะคะ หลังจากเราเปิดประเทศหรือว่าหลังจาก Lockdown เนี่ยนะคะ ใครกำลังจะกลับเข้ามาหาคุณนะคะ หรือติดต่อมานะ มาดูกันนะคะ เขาคนนั้นเป็นใครนะคะ แล้วเขาจะ take action อย่างไรต่อไปนะคะ ขอ มีไพ่สิบสามนะคะ ไพ่ Death นะคะ อืม ชัด ใบสิบสองก็คือไพ่เบอร์ สิบห้านะคะ ก็คือ The Devil นั่นไง โอ้โห ใครกันนะนะคะ เบอร์หกนะคะ หกเหรียญ หกถ้วยนะคะ โอ้โห ชัดมากเลยสำหรับคนกองนี้ Seven of Cups นะคะ ก็สำหรับคนที่กำลังจะกลับเข้ามานะคะ ในชีวิตคุณหรือกำลังจะติดต่อหาคุณหลังจากที่ หลังจาก Lockdown แล้วเนี่ยนะคะ คนคนนั้นเนี่ยลักษณะของเขาจะเป็นคนที่คนเก่าที่ เลิกกันไปแล้วนะคะ หรือว่าขาดการติดต่อนะคะ ไม่ยังคบกันอยู่ก็จริง แต่ว่ามันเหมือนการขาดการติดต่อไปเลยก็ได้นะคะ ไพ่เดทตรงนี้เนี่ยนะ มันจะมีการ rebirth ก็คือการกลับเข้ามาใหม่นะคะ คนคนนี้คือทำไมถึงบอกกลับเข้ามาได้ เพราะว่า มันมีทั้งไพ่ Death นะคะ แล้วก็ไพ่หกถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นคนเก่าที่เลิกกันไปแล้วนะคะ ที่ตายจากกันไปแล้ว อันนี้เป็นอุปมาอุปไมยนะคะ มันเหมือนกับคนที่ห่างหายกันไป หรือว่า ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ หรือเสมือนหนึ่งเลิกกันไปเลยก็ได้จบความสัมพันธ์ไป เขาคนนี้กำลังที่จะ ติดต่อกลับมานะคะหก หกถ้วยตรงนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์นะคะ เขาคิดถึงความสัมพันธ์เก่าๆนะ คิดถึงคุณนะ อาจจะเป็นคนที่ มาประเทศบ่อยๆ มาประเทศนี้บ่อยๆ หรือว่าเป็นคนที่อยู่กันคนละจังหวัดก็ได้นะคะ เป็นคนที่อยู่คนละจังหวัด แล้วก็ค่อนข้างที่ตอนคบกันน่ะนะคะ มี passion ให้กันมากๆเลยไพ่ Devil ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า คือด้วยความที่ ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้จริงจังนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ยสถานการณ์ดูเหมือนมันกำลังเป็นแค่คบกันอยู่หรือเป็นการ คุยกันอยู่นะคะอาจจะคุยกันทางออนไลน์นะคะ Seven of Cups ตรงนี้เป็นคนที่ คุณเคยคุยเอาไว้นะคะเป็นคนที่คุยอ่ะคุยทิ้งเอาไว้ใน ไลน์ หรือว่าในออนไลน์ต่างๆในแอปต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็อาจจะมีประเด็นกันนะคะอาจจะความสัมพันธ์กำลังจะดำเนินไปด้วยดีนะคะมีหกเหรียญตรงนี้เนี่ยนะในความสัมพันธ์ก่อนที่จะมี Lockdown หรือว่ามีเหตุการณ์เนี่ยแต่พอมีเหตุการณ์เนี้ยด้วยความที่ หนึ่งก็คืออาจจะไม่ได้อยู่พื้นที่เดียวกันนะคะอยู่กันคนละประเทศอยู่คนคนละจังหวัดนะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจบลงไปนะคะเนื่องจากต่างคนต่างก็มองไม่เห็นว่าคบกันไปแล้วมันจะได้เจอกันไหมนะคะหรือว่า จะเรียกว่าอะไรหรือในบางกรณีเนี่ยบางคนก็อาจจะเคยมีความสัมพันธ์กันแล้วก็ได้นะคะแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์หรือสถานที่เนี่ยมันก็เลยทำให้คุณสองคนต้องห่างกันไปนะคะเหตุผลมันก็มีหลายๆอย่างนะในแต่ละในแต่ละคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะถามว่าใครที่กำลังจะกลับเข้ามาหลัง Lockdown นะ ก็เป็นคนที่เลิกไปแล้วค่ะ เป็นคนที่เลิกไม่เลิกก็เสมือนเลิกนะคะเป็นคนที่คุณเองอาจจะเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาก่อนด้วยไพ่ The Devil ตรงนี้นะความสัมพันธ์ลึกซึ้งหรือว่ามันก็ยังอยู่ในหัวของแต่ละคนนะคะเขาก็ยังคิดถึงกันอยู่ยังตัดกันไม่ขาดนะเพียงแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ไพ่ The Death มันก็อาจจะ refer to ถึงสถานการณ์ที่มีคนล้มเจ็บมีโรคระบาดนะคะมันก็เลยทำให้คุณสองคนไม่ได้พบไม่ได้เจอกันนะคะเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้จะมีพระอาทิตย์กำลังที่จะขึ้นนะคะหงก็เลยมองว่ามันกำลังที่จะ rebirth ก็คือกลับเข้ามาคบกันใหม่แล้วก็เนื่องจากว่ามันมีหกถ้วยด้วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ support กันนะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะกลับเข้ามาคือคนเก่าที่เลิกไปแล้วนะคะหรือคนเก่าที่มีประเด็นกับคุณนะคะหรืออาจจะเลิกกันเพราะว่า ด้วยความที่ รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ไม่แฟร์นะคะอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ตามอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่านะคะมันก็เลยอาจจะทำให้จบนะะสาเหตุที่มันเลิกไปเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะคะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกเหนื่อยรู้สึกกับการที่ต้องตามอีกฝ่ายหนึ่งนะคะอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะเย็นชาอาจจะ ตอบสนองบ้างไม่ตอบสนองบ้างมันก็เลยให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันคาราคาซังนะคะแต่ว่าหลังจาก Lockdown คนคนนี้แหละนะคะที่เขาเนี่ยกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ทีนี้ไปดูซิว่าถ้าเกิดว่าเขากลับเข้ามาแล้วความสัมพันธ์เขาจะ take action ยังไงหรือความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ไพ่ The High Priestess นะคะ ไพ่เก้าคทา อ่า อัศวินถือถ้วยนะคะมามาแน่ๆ เด็กถือถ้วย จะได้ข่าวดีนะได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆนะคะความรักจะดำเนินไปเหมือนเดิมนะคะ The Wheel of Fortune ตรงนี้เนี่ยแต่ว่าก็คือหงมองว่ามันอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบพัฒนามี commitment ตกลงแต่งงานอะไรกันขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันจะมีดำเนินความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะดำเนินต่อไปจะมีการเริ่มต้นคุยกันใหม่นะคะจะมีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันใหม่นะอาจจะเป็นในลักษณะที่เงียบๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเหมือนเรียนรู้กันนะคะเพราะต่างคนเนี่ยเหมือนต่างก็เคยผ่านสมรภูมิหรือว่าเคยมีประสบการณ์ความรักมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าความสัมพันธ์มันก็จะดำเนินต่อไปนะอัศวินถือถ้วยเด็กถือถ้วยตรงนี้นะคะดำเนินต่อไปค่ะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ได้มาเจอกันอีกแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปแต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปยังไม่ถึงขั้นมีคอมมิตเมนต์นะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามานะอาจจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ เช็คให้ดูนะคะ จะมีนะคะลัคนาราศีเมษนะคะเป็นคนต่างชาติก็ได้เป็นคนต่างถิ่น เป็นคนที่อ่าราศีสิงห์นะคะอ่า แล้วก็เป็นคนที่อยู่ราศีตุลนะคะมีตุลมีสิงห์แล้วก็มีเมษนะคะเนี่ยต่างคนก็นะคะค่อนข้างที่จะทันกันนะนะคู่นี้นะคะ ก็อาจจะต้องไปแบบช้าๆเรียนรู้กันไปนะคะทีนี้ไปดูกองต่อไปนะคะ ไปดูกองที่สองสิ อ่ะมาดูกองนี้กันนะคะ หงก็เลยลืมเลยนะคะไม่ได้ invite อ่ะไม่เป็นไรค่ะนะคะอ่า May I invite the tarot ancestor to come and communicate in an accurate way for the person who select this pile ใครกำลังจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณหลัง Lockdown นะคะ เขาคนนั้นเป็นใครลักษณะยังไงนะคะ ขอดูหน่อย มีไพ่สี่เหรียญ ไพ่ Justice นะคะ ไพ่ห้าเหรียญ ไพ่เก้าเหรียญ แล้วก็ไพ่เด็กถือคทานะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ หลัง Lockdown หรือกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่อาจจะเคยทิ้งคุณไป หรือคุณตัดเขาออกไป หรือคุณบอกเลิกนะคะ เนื่องจากคนคนนี้เนี่ย เขา เหมือนกับว่า คือเป็นคนที่ ยังไม่ค่อยเปิดตัว แล้วก็ยังไม่ค่อยเปิดใจกับคุณนะคะ ยังเป็นคนที่คิดมากนะคะ เย็นชาในความสัมพันธ์ หรือไม่ก็ไม่ค่อยบอกอะไรเกี่ยวกับตัวของเขานะคะ เวลาอยากจะคุยก็ติดต่อมา เวลาอยากจะมาหาก็มา หรือไม่ก็ ทำอะไรตามใจนะคะ เนื่องจากคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเด็กกว่าคุณนะคะ ยังมีความต้องการเรียนรู้อะไร สิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ระมัดระวังตัวด้วยนะ เป็นคนที่อาจจะคือดูข้อมูลมาเยอะอะนะคะ กับการคุยกับเพศตรงข้ามนะ แล้วก็กลัวว่าเพศตรงข้ามเนี่ยจะเข้ามานะคะ หวังผลประโยชน์จากตัวเขานะ ถ้าคุณคบกับคนคนนี้เนี่ย คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้คุยเรื่องเงิน ไม่ชอบให้จะบอกเลยว่าเออเหมือนกับว่า แล้วก็เป็นคนขี้เหนียวอะนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยสปอร์ตสักเท่าไหร่นะนะคะ ในเรื่องลักษณะของการใช้เงินคุณจะสังเกตเขาได้ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนใช้เงินเป็นนะ เป็นคนที่รู้ค่าของเงินอะคือไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยแล้วฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วก็ไม่โรแมนติก นะคะ แต่ว่าชอบสนุกสนานนะ คือเหมือน คือหยอกคนไปหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือสนุกสนุกนะคะ ยังมีความ อยากทดลองเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์อะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่าตัวเขาเอง ข้อมูลเยอะนะคะ แล้วก็กลัวนะ ไม่ไม่กล้าที่จะเปิดตัวนะ เอ่อ ไม่กล้าบอกแบบไม่กล้าเปิดใจตัวเองอ่ะ ให้ใครมารับรู้เรื่องส่วนตัวนะคะ คุณก็เลยอาจจะ ตัดเขาออกไป เพราะว่าคือมันไม่แฟร์ คือคนคนนี้จะมาเรียนรู้เรื่องของตัวคุณอย่างเดียว รู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณ รู้ว่าคุณทำอะไรทำงานที่ไหน แต่เรื่องของตัวเขาเนี่ยคุณไม่รู้อะไรสักอย่างเลยนะคะ ถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบ บอกว่าอืมอืม เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะบอกปฏิเสธไปว่าเออ หรือพูดแบบไม่จริงอ่ะนะคะ คือคนคนนี้เนี่ยสามารถที่จะทำอย่างนั้นได้นะ เพราะว่าเขามีหนึ่งหนึ่งคาถา คือเขาไม่บอกความจริงกับคุณ เขาจะบอก เขาจะโกหก หรือไม่เขาก็ไม่บอกเรื่องจริง เพราะว่าต้องการที่จะเซฟตัวเอง มองว่าคนเนี่ยเข้ามาหาเขาเพราะว่าผลประโยชน์นะคะ อาจจะฟังมาจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ แล้วคุณเองเนี่ยเป็นคนที่คุณคิดว่าคนคนนี้เนี่ยไม่ไหว ไม่แฟร์นะคะ จะเอาแต่ได้อย่างเดียวเสียไม่เอาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะ คุณก็เลยอาจจะตัดเขาออกไปจากชีวิตนะคะ หรือคิดว่าไม่อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์กับคนแบบนี้นะคะ ทีนี้ไปดูซิว่า แล้วถ้าเขาติดต่อคุณกลับเข้ามานะคะ หรือกลับเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เขาจะ take action ยังไงนะ เขาจะเปิดใจมากกว่านี้ไหมนะคะ เขาจะ take action ยังไง อ่ะ อัศวินถือเหรียญมาแล้วนะคะ ไพ่แปดเหรียญ ไพ่ The Hermit ไพ่สามถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่อัศวินถือคทา ไม่ใช่ เป็นไพ่หกคทานะคะ เป็นไพ่หกคทานะ อ่า โอเคค่ะ คือคนคนนี้นะ จากที่เขาเป็นเด็กใช่ไหมคะ ลักษณะของเขานะ หรือถ้าเขาไม่ได้เป็นเด็กเนี่ย ลักษณะของเขาก็เหมือนเด็กๆอะทำอะไรตามใจตัวเองนะ แต่มาครั้งนี้นะ action ของเขานะคะ เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ มีความสุขุมรอบคอบ แต่เขาก็ยังไม่ทิ้งนะ อ่า นะคะ ความที่เขาเนี่ยมีความรู้เยอะ หรือว่าข้อมูลเยอะนะคะ จะคบอะไรจะทำอะไรกับใครก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ระมัดระวังตัวนะ คนคนนี้นะคะ เขาต้องการที่จะกลับมาสานสัมพันธ์หรือเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ นะ เขามองแล้วว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใช่นะ อ่า เป็นคนที่เขาเนี่ยจะถึงขั้นมีคอมมิตเมนต์ได้นะคะ คนกองนี้นะ คนที่เขาจะกลับเข้ามาเนี่ย คือมันจะใช้เวลาหน่อย แต่ว่ามีแนวโน้มที่เขาเนี่ยจะมีคอมมิตเมนต์กับคุณนะ หกคทาตรงนี้ถือช่อมะกอกกับสามถ้วยนะคะ เขาต้องไป คือกลับมาเขาเนี่ยเขาคบคุณจริงๆจังๆนะ นะ ไพ่ฤาษีตรงเนี้ย เขาจะคบคุณแบบจริงๆจังๆ เป็นคนเก่าจริงๆ เป็นคนเก่าที่คุณเคยตัดเขาไปนะคะ ตอนนี้เขาโตขึ้นนะคะ เขาเรียนรู้อะไรมากขึ้น หรือว่าเขาคิดอะไรได้มากขึ้นนะ เขาโตขึ้นเป็นหนุ่ม เป็นสาวนะคะ มีความรู้แล้วก็ reasonable ก็คือมีเหตุมีผลมากขึ้นนะคะ หลังจากที่อาจจะโดนโดดเดี่ยวนะคะ อยู่คนเดียวนะ เนื่องจากสถานการณ์ไม่ได้พบใคร ไม่ได้คุยกับใคร ก็อาจจะคิดได้ว่าตัวเองเนี่ยนะคะ อาจจะเอาเปรียบคนอื่นมากไปไหมนะคะ คราวนี้มาก็เลยคิดว่าอาจจะให้คุณมากขึ้นนะคะ แต่การให้ของเขาเนี่ย ไม่ว่าจะให้เรื่องอะไรก็ตาม ให้ในเรื่องของแง่สัมพันธ์ หรือมีการตอบสนองมากขึ้น ให้ในแง่วัตถุ ให้ในเรื่องของโอกาสอะไรต่างๆ เขาจะมีให้คุณมากขึ้น แต่ว่าก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แต่ก็ดีกว่าเมื่อก่อนนะคะ ดีกว่าเมื่อก่อน ทีนี้ไปดูซิว่าลัคนาราศีอะไรนะคะ ที่อาจจะมีความสัมพันธ์นะ กับคุณนะคะ มีราศีมีนนะคะ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีอ่ะกันนะคะ ตรงกันนะ กันสิงห์ แล้วก็มีนนะคะ ที่อาจจะเข้ามามีความสัมพันธ์กับคุณ หรือกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะก็เราไปดูกันกองต่อไปนะคะ มาดูกองนี้นะคะ May I invite the tarot ancestor to come and communicate in an accurate way for the person who select this pile ไปดูซินะคะว่าใครกำลังจะกลับเข้ามาหาคุณหลัง Lockdown นะคะ ไพ่ สิบเหรียญนะคะ ไพ่ ราชินีถือเหรียญ ไพ่สองเหรียญ โอ้ มีแต่ไพ่เหรียญนะคะ คุณคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณทำงานร่วมกันหรือเปล่า แปดเหรียญ หรือ เจ็ดคทานะคะ อืม ผมมองว่าคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณหรือเพื่อนร่วมธุรกิจนะ อาจจะรู้จักกันนะคะ มาจากการ ติดต่อในเรื่องของงานนะคะ แล้ว เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ ค่อนข้างที่จะรักครอบครัว อาจจะมาจากครอบครัวของ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มาจากคนที่มีครอบครัวใหญ่ๆอะนะคะ มีครอบครัวหรือเขาอยู่กับครอบครัวนะ เป็นคนที่คุณอาจจะเคยพยายามนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ย แต่ว่ามันก็ ความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้พัฒนาไปเท่าไหร่นะ มันก็เหมือนกลับไปกลับมา เพราะว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างนิ่งๆนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ คือไม่ค่อยมีเวลาให้คุณนะ สำหรับคนคนนี้เนี่ยนะคะ เขาอาจจะทำแต่งานนะ คุณเองอาจจะพยายามนะคะ พยายามที่จะติดต่อเขา พยายามที่จะสานสัมพันธ์ พยายามที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์มัน เขาเรียกว่าอะไร พัฒนาหรือว่า พัฒนาไปข้างหน้านะคะ ก็คืออยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเดินหน้าต่อไปนะ จนถึงขั้น คอมมิตเมนต์ นะคะ หรือว่ามีความมั่นคงจริงๆจังๆกัน แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยเขาก็ เหมือนกับสิ่งที่เขารักนะคะ ก็คือครอบครัว ให้ความสัมพันธ์มาอันดับหนึ่งก็คือครอบครัว แล้วก็สองก็คืองาน ส่วนคุณน่ะเขาให้เป็นอันดับสามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ไม่ได้พัฒนานะ คนคนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นคุณ หรือว่าความสัมพันธ์มันสลับกันได้ คุณเองอาจจะให้ความสัมพันธ์ กับครอบครัวมากกว่านะคะ หรือว่าให้ความสำคัญกับการทำมาหากินหรือการเงินนะ ชอบก็ชอบนะ แต่ว่ามันก็สนุกดีนะคะ กับการมีใครสักคนไว้คุย แต่ว่าคุณก็ไม่ได้คิดว่าอ่าจะจะเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ ไม่ได้เอามาใส่ใจ หรือว่าไม่ได้คิดว่าจะไปต่อ หรือว่าถึงขั้นมีคอมมิตเมนต์นะ เพราะว่าคุณคิดว่างานของคุณก็เยอะแล้ว คุณเองอาจจะไม่มีเวลานะคะ หรือเขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะว่าก็แค่สนุกสนุกนะคะ เอาไว้คุยเวลา เนี่ยไพ่สองทุกสองเหรียญตรงนี้มันเหมือนกับว่าก็แค่สนุกสนุกอะนะคะ คือเหมือนเขาก็เอาไว้คุยเวลาที่เขาว่างนะ เวลาที่ว่างก็คุยกับคุณ แต่ฝ่ายนึงเนี่ยคิดว่าสนุกสนุกแต่อีกฝ่ายนึงอะจริงจังนะคะ พยายามมากเลย มี action แต่ฝ่ายนี้เหรอ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็ไป ว่างเมื่อไหร่ก็คุย ฆ่าเวลาหรือว่าสนุกสนุกคลายเครียด เสร็จแล้วพอตัวเองมีงานก็ไม่ได้สนใจนะคะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้คือ ให้ความสำคัญในเรื่องของ แทบจะจะเรียกว่าอะไรมันไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นเลยอะนะคะ <coughs> แต่ว่า เหมือนเขาคิดว่าก็ ก็ดีนะ เหมือนกับมีคนคุยนะคะ จะได้ไม่เหงาอะไรประมาณนี้นะคะ ในยามที่เปิดประสบการณ์ใหม่หรือว่า อาจจะลองดูเห็นเพื่อนเขามีแฟนกันนะคะ เราก็อยากลองกับครูลองคุย คือมันเหมือนมันเป็นการแบบ เขาลองหรือเขาทดสอบหรือเขาแบบฆ่าเวลานะ เพราะว่าเขาเห็นเป็นเรื่องสนุกนะคะ ไม่ได้คิดจะจริงจัง แต่ว่าคุณน่ะพยายามมากเลยในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนนี้แหละนะคะ เขาเนี่ย ช่วงช่วงที่เศรษฐกิจมันไม่ดีหรือว่าช่วงเปิด Lockdown นะคะ เขาอาจจะ มีความคิดใหม่ๆหรืออ่ามีความเปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรบางอย่างนะ เราก็จะไปดูกันนะคะว่าเขาจะคิดที่จะ เหมือนกับว่ามีความ ต้องการที่จะ take action อะไรนะคะ กับความสัมพันธ์กับคุณต่อไปไหมนะคะ ถ้ายังเป็นเหมือนเดิมเนี่ยก็คิดว่าคุณก็คงอาจจะไม่ไหวแล้วนะคะ เพราะว่าพยายามเต็มที่แล้วเหมือนกันนะ เจ็ดคทาตรงนี้เนี่ยก็คือแบบ เต็มที่แล้วอะเหนื่อยเหมือนกันนะคะ อืม ทีนี้มาดูซิว่า แต่เขาก็ยังนิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ พยายามเท่าไหร่แต่ก็ดูแล้วก็ไม่เห็นจะอะไรเลยนะคะ นิ่งๆไม่ค่อยอะไรนะคะ เย็นชา ตามอารมณ์เขาอะนะคะ อืม ไม่สามารถที่จะ คือมาคนละครึ่งทางได้นะ ทีนี้ไปดูซิเขาคนที่คนคุณถามถึงคนนี้เนี่ย เขาจะ take action อะไรไหมนะคะ หลังจากนี้ไปนะ ไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ The Moon ก็ยังขึ้นมา โอ้โห ไพ่สิบดาบนะคะ อ่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะจบไปแล้วก็ได้นะ แปดคทานะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่แฮปปี้นะคะ มันเป็นเขาเรียกโหมดอารมณ์ความรู้สึกนะ อืม ของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่ ไม่ ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ ที่ผ่านมา มีอัศวินถือคทา แต่ว่าหงมองว่านะ คือคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะตัดจบเข้าไปนะคะ ผมมองว่าน่าจะเป็นคุณมากกว่า หรือเขาก็ได้นะคะ อาจจะเลิกคุย ไม่ ไม่คุยแล้ว เพราะว่าต้องไปโฟกัสเรื่องงานจริงๆจังๆนะคะ ช่วงที่มันอาจจะมีประเด็นหรือว่ามีสถานการณ์แบบนี้นะคะ เขาก็เลย ตัดใจนะคะ หรือว่าเลิกที่จะมาคุยสนุกสนุกคุยเล่นๆนะคะ มีการเลิกกันไปเนี่ยนะ แต่ว่าผมมองว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดในอนาคตนะคะ คือมันเป็นไพ่ action น่ะ นะ มันจะมีการคุณจะได้ข่าวติดต่อจากเขานะ เออ เป็นอัศวินถือคทานะคะ เขาจะมี action นะ หรือเขาเนี่ยอาจจะเดินทางมาหาคุณได้นะคะ ถ้าในกรณีที่คุณกับเขาอาจจะไม่ได้อยู่ หรืออาจจะอยู่กันคนละที่นะคะ แปดคทาตรงเนี้ยกับอัศวินถือคทาเนี่ยมีการ เดินทางจะมีการเดินทางมาหาคุณนะคะ เนี่ยเขาก็ชอบคุณแหละนะคะ อืม ยังชอบคุณอยู่ แต่ชอบแบบเงียบๆอะนะ คือไม่ได้ ไม่ได้เปิดเผยให้คุณรู้ ไม่ได้แสดงความรู้สึก แต่ว่าจากนี้ไปเนี่ย เขาจะ take action นะคะ เขาจะ take action แล้ว เพราะว่าเขารู้แล้วแหละว่าเวลาที่ไม่มีคุณเนี่ยนะคะ เวลาที่อยู่คุณอยู่เนี่ยก็ไม่เห็นคุณค่านะคะ นึกจะทำอะไรก็ทำ แต่เวลาที่คุณเองอาจจะเลิกไปหรือไม่ได้ติดต่อกันแล้วเนี่ย เริ่มรู้สึกแล้วว่าชีวิตอาจจะขาดคุณไม่ได้นะคะ เริ่มเจ็บนะคะ บางคนบางคนมันเขาเรียกว่าความรู้สึกเขาช้านะคะ มันแล้วแต่แล้วยิ่งเป็นธาตุดินน่ะ ธาตุดินนะเนี่ย หงมองว่าคนคนนี้เป็นธาตุดินนะ เพราะไพ่ออกมามีแต่ไพ่เหรียญนะคะ เป็น พฤษภกันมังกรเนี่ยนะคะ สามราศีเนี่ย อาจจะรู้สึกช้านะ จนคุณไปถึงไหนตอนไหนแล้วเขาก็เพิ่งจะรู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันเศร้าว่ะ มันแบบ มันรู้สึกแย่ว่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าหลังจาก Lockdown เนี่ย เขาจะ take action นะ เขาจะ take action มาหาคุณนะคะ เนี่ยจะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ หรืออาจจะมีการเดินทางมาเจอคุณได้นะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นก็ ไม่เป็นไร ลองดูนะคะ <coughs> เพราะว่าคนนี้เขาเป็นคนธาตุดินอะถึงช้าแต่เขาก็มั่นคงนะ <coughs> นะคะ เป็นอะไรเนี่ยนะ แต่เช้า อืม นะคะ นะ เขาจะ take step นะคะ จะมี action แล้ว แต่ว่า action ของเขาเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะ เพราะว่าคนธาตุดินเขาก็ช้าอย่างนี้นะคะ คิดมาก ต้องมีเหตุผลทุก step นะ เพราะฉะนั้นคุณก็ลองค่อยๆดูกันไปนะคะ แต่ว่าไพ่เขาเนี่ย ไพ่แนวโน้มมันค่อนข้างดีนะคะ ไพ่แนวโน้มค่อนข้างดี อาจจะมีการเดินทางมาเจอกันนะ ปรับความเข้าใจกันนะคะ มีราศีมีนนะคะ ราศีมิถุน แล้วก็ราศีธนูนะคะ ที่อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ นะคะ ก็วันนี้ก็สำหรับ หัวข้อนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ